วันนี้จะให้ดูเคสแก้จมูกนะคะ อ่าอันนี้ก็ปีน่าจะปีกว่าแล้ว แล้วก็มีการเติมปลายด้วยหนึ่งครั้ง อันนี้ก่อนแก้จมูกนะ คนไข้จะมีปัญหาเรื่องรูจมูกที่ไม่เท่ากัน คนนี้คือเคยทำโอเพนมาก่อน แต่ว่า รูจมูกเนี่ยดู ดูมันเว้าเข้าไปข้างหนึ่ง แล้วก็แกนคอลูเมล่าเอียงนะคะ แล้วก็เมื่อเนี่ยอันเนี้ยถ้ามองอย่างเงี้ยก็จะเห็นว่ารูจมูกเนี่ยมันเว้าเข้าไปค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แล้วก็มองมุมเงยก็คือรูจมูกเนี่ยมันมีความลึกเข้าไปตรงจุดตรงเนี้ยมุม มุมข้างรูจมูกข้างซ้ายนะ แล้วก็อันนี้เป็นด้านข้างนะ ก็ปลายจมูกก็ดูแหลมค่อนข้างเยอะ แล้วก็ปลายจะงุ้มๆลงมานิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือมุมด้านข้างเนี่ยจะดูว่าปลายเนี่ยมันงุ้มๆลงมานิดนึงนะ เนี่ยปูปลายงุ้มๆลงมาแล้วก็ปีกจมูกเนี่ยดูไม่ค่อยเป็นธรรมชาติ แล้วก็ตรงจุดเนี่ยค่อนข้างแหลม ทีนี้เนี่ยก็คือมาดู อันนี้ก็คือหลังจากที่แก้นะคะ ก็จะให้เห็นว่า รูจมูกอะค่ะ ดูใกล้เคียงกัน แล้วก็ไม่มีความ ไม่มีความผิดรูปนะคะ รูจมูกจะไม่ไม่มีความแบบ ตอนนี้ก็คือรูจมูกเนี่ยดูปกติมากขึ้นนะคะ จากเดิมที่เคยแบบ เว้าเข้าไปที่รูจมูกซ้ายตอนนี้ไม่มีเว้าแล้วนะคะ แกนคอลูเมล่าก็ตรงขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู มุมด้านข้างนะคะ ก็จะเห็นว่าปลายจมูกยกขึ้นนะคะ ก็จะไม่งุ้มแล้วนะคะ แล้วก็ ตัวปีกจมูกเนี่ยจะไม่ดูห้อยแล้วนะคะ ก็ ปลายจมูกเนี่ยจะมนมนดูเป็นธรรมชาตินะคะ จะไม่ได้ดูแบบแหลมเฟี้ยว นะคะ อืม โอเค ก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวดูอีกข้าง อ่า โอเค ก็จะเห็นว่ารูปทรงดูเป็น slope ปลายยกแล้วก็พุ่งขึ้น แต่ว่าดูเป็นธรรมชาติไม่ได้ดูเหมือนทำศัลยกรรมจมูกมา ไม่เห็นขอบของตัว สันจมูกนะคะ อันเคสนี้ก็คือใช้เนื้อเยื่อเทียม เอ ดี เอ็ม ใส่บริเวณสันจมูกค่ะ แล้วก็ตรงปลายจมูก แล้วก็ใช้กระดูกอ่อนหู ของคนไข้ค่ะ แล้วก็เนื้อเยื่อเทียม เอ ดี เอ็ม ด้วยเล็กน้อยนะคะ ก็ดูเป็นธรรมชาติ อันนี้มีการเติมปลายหนึ่งครั้งค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ